เออนัดกันดูดิ
เอาเราเขานัดกันเหรอ
หน้าเหมือนกันเลย
เหมือนเลยโดน
ผลไม้หน่อยนะครับ
เอาปะ
จะได้สั่งทีเดียว
เอาไหมครับเอาชนเขาจะชน
ให้
อ่าให้อ่ะ
อะไรล่ะนี่ไงพร้อมๆให้แล้ว
อ่าน้องพร้อมให้แล้วครับ โอ้ไม่ย่างค่ะลูกไม่เอาไม่ เอา
no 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 ฮัลโหลพี่สวัสดี จ๋า
เออนัดกันดูดินี่
เอาเราเขานัดกันเหรอ
เจอกันครั้งแรกเลย อุ้ยพร้อมเลยดิแฝดชายหญิง
เออ เอากลับกลับเอากลับกลับ
แฝดคนละฝา
แฝดคนละฝา
อาจ้าจ้า
ทำไมหน้าเหมือนกันเลย
เหมือนเลยโดน
สวัสดีคร
ให้เนัล่านั่ง
บ
ฮัลโหล
นี่ไหมแม่นั่งนี่ไหม
สวัสดีครับน้องพร้อม
สวัสดีครับ
โอเคโอเคเออไงได้
สวัสดีครับสุดหล่อโอ
สวัสดีค่
้
งงเหรอ
ะ
นัดกันใช่ไหมครับ
เป็นแฝดคนละฝาดูสิ
เหมือนกันมาก
ทรงผมทรงผมก็ตามกันมาเลย
เหมือนไหมไหนดูข้างๆกันสิ
เตรียมของขวัญมาให้เนล่ากะจะให้เซอร์ไพรส์ไง
อันนี้จ้ะระวังขาหน้านะลูก
อีแม่ก็คือไม่มีเวลาห่อนะติดสติกเกอร์มา
ไปเล่นนะคะ เอ
อุ้ยอุ้ยนั่งดีมากเลยพร้อมๆดูสิเนี่ย
ดูในร้านนั่งสิวะ
เนล่าน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้จ้องใหญ่เลยครับ
สู้กล้องมากเลยค่ะสู้กล้องสุดๆเลยค่ะ
ชีสเลยเนี่ยล่ะ
นี่เดี๋ยวนั่งข้างกันเลย
จ๋าจ้ะ
เออเดี๋ยวดูนี่ดูเนล่ามองใหญ่เลยอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะฉันไม่เคยเจอเธอ
แต่เขายืดเขาสูง
พร้อมชอบขนม
อืม
ขนมอะไรครับ ขนมอะไร
ใครชอบขนมยกมือขึ้น
ปัง ปัง
ยกมือขึ้นเร็ว
โอเค
ทางนี้ไม่ชอบเหรอใครชื่อเนล่ายกมือขึ้น
ใครชื่อในไล่
ใครชื่อเนล่ายกมือครับ
ยกมือขึ้นหน่อย
เอามือหนัก
อ้าวพอ
พร้อมชื่อพร้อมไงลูกน่ารักเหรอ
นี่คือเปล่าเนี่ยใส่ด้วยกัน
เหมือนกันเลยอ่ะ
เนล่ามามา
ใส่ชุดเหมือนกันด้วยว่าพร้อมฟูแล้วนะ
เอา
ฟูกว่าพร้อมอีก
พร้อมปรบมือโชว์สิคะพร้อมปรบมือสิคะ
ใครเก่งยกมือขึ้น
ใครเก่งยกมือขึ้นเอ
ยกแล้ว
ง
เออใครเก่งยกมือขึ้น
เออตบมือเก่งครับ
เอ๊ะปรบมือ
เฮ้ยนี่เขาหยิบกินแล้วเนี่ยเห็นไหมดูนะ
หยิบโยนด้วย
หนูพอกันเลย
บางทีก็จะเน้นโยน
น่ารัก
แต่งพร้อมๆได้ไหมครับ
แต่งพร้อมๆได้ไหม
พร้อมกินได้ไหมแครอท
พอกินได้ยัง
ชิมไหมลูก
แครอทกินได้ฮะผลไม้หน่อยนะครับ
เอาไหมคะ
เอาปะ
จะได้สั่งทีเดียว
เอาไหมครับเอาชนเขาจะชนเขาจะชน
ใช่ไหมคะเอาไหมคะ
เอาเปล่าเอา
เอาเอาสลัด
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ขอ
ขอบคุณค่าด้วยสิลูก
นี่
โอ้
เนล่า
อ๋อพร้อมอยู่เองไหมลูก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะแล้ว
ออย่างนี้อย่างนี้อ่ะเขาพร้อมจับเองเขาพร้อมจับเอง ดิซี่
อื
โอ้
ชอบ
ม
อร่อยนะ
นี่เป็น แบบนักชิมได้เลยนะสองคนนี้ดูสิดูเนล่า
ชอบไหมลูก
เนล่าออกชัดมากเลยอ่ะแบบ
อื
แบบ
มคือกินอร่อยอ่ะทั้งคู่อ่ะ
ไม่ถ้าอะไรอร่อยจะเต้นด้วย
เธอ
โอ้หนูเข้าอีกทางสิลูกเนล่าหนูเข้าหนูเข้าทางขวางเลยเหรอลูก
ทำไงพร้อมทำไง
ยังปูนา
ไหนพร้อมจับปูทำยังไง
ครับ ขอบ
เนล่า
คุณครับอ่ะ
โนโน
จะได้สั่งเป็นแบบ ว้าว พร้อมงงอะไรครับ มันหล่นเหรอครับ จ้า
ได้เห็นนู่นนี่นั่น
อ๋ออ๋อแบ่งกัน
อันนั้นนั่นนั่น
เฮ้ย
ไม่เอาไม่แย่งน้องขอกันก่อนสิครับลูก
ขอได้ไหม ให้ให้เนล่าได้ไหมครับให้เนล่านี่ไงหนู
ขอเนล่า
เนล่าขอ
หนูให้หนูให้เนล่าสิคะ
ขอ
เนล่าขอดีๆครับลูก
หนูให้เนล่าสิลูก
ให้
อ่ะเนล่านี่ไงพร้อมพร้อมให้แล้ว
อ่าให้ไอ อ่าน้องพร้อมให้แล้วครับ
พร้อมพร้อมให้แล้วเนล่าครับ
พร้อมให้แล้วเนล่า
เนล่าเนล่าดูสิ
เนล่าครับทำไมพร้อมพร้อมยื่นให้หน่อยอ่ะ
อ่าอ่า
เอาสิเอาสิ
อ่ะเร็ว อาจ้ะ
อาจารย์
อาจ้ะอากะอยากกินอยากกินขอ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 
อยากกินอยากกิน เดี๋ยวละ
โอ้ไม่แย่งค่ะลูกไม่เอาไม่เอา
no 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 no
เผลอไม่ได้หนูหยิบเลยนะ
อ่านี่ไงพร้อมให้แล้วครับพร้อมให้แล้ว
ยิ้มให้แล้วนะ เอ้ย เอ้ย
ถ่ายคู่กันแล้วถ่ายคู่กันแล้ว
มามะ
ไหนใคร
พ่อ
มาพูดกันหน่อยครับ
มามะ
อ่า
ไหนถ่ายย้อนแสงป่ะพีทได้ป่ะ อาจ้า
มันลูกเขามองกันเออ
เออเออจับมือกัน
เออ
เอ้ยจับมือสาว ขออนุญาตพ่อเขาเรียกให้จับมือ
เออ อามะ
พร้อมพร้อมดูนี่ดู
พร้อมครับ
โอ้
พร้อมครับ จับ
เออจะ
โอ้
มือสาว
จับสาว
จะจับ
อีกแล้ว
อย่างเดียว
สาวอย่างเดียวเลยนะครับ
พร้อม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 ให้เนล่าเลย
ขอ
อ๋อ
พร้อมพร้อมให้เนล่า
ขอบคุณครับ
ใช่ พร้อมชอบมาก
โอ้
ทำให้ครับ
ชอบ
ขอบคุณนะครับโอ้อันนี้พร้อมให้พร้อมให้อันนี้รับรับสินี่รับรับ
ทำให้ครับ
เนล่าล่า
ครับอ่ารับแล้วค่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพลอย
ค่ะ
ชอบกล้องเหรอคะ kiss หน่อย
ใบกำกับนี้
kiss กล้องหน่อย kiss kiss
Kiss ยังไงคะ kiss ยังไง kiss อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้งับกล้องแล้วค่ะลูก
รับกล้องเหรอ
kiss mommy
Kiss mommy หน่อย kiss mommy kiss mommy ตรงนี้
kiss mommy mommy
kiss mommy อ๋อ อ่าไหน kiss daddy หน่อย kiss daddy หน่อย
ไหนพร้อมพร้อมดูซิพร้อมทำตามหน่อยนะ
kiss daddy หน่อย
kiss daddy
kiss daddy
kiss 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 daddy
อ่าปิดปากด้วยค่ะเวลา kiss
เขา kiss แบบอ้าปากอะคนนี้
บ๊ายบายพร้อมพร้อมปิดคลิปไปพร้อมปิดคลิปไปโอ้รีบเลย bye bye นี่
บาย
รีบเลย
bye bye พร้อมครับอ่าเนล่า bye bye ด้วยเนล่า
รีบเลยพร้อมพร้อม
bye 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 กัน bye bye
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบา
bye bye ยัง bye bye มามี
ย
bye bye หน่อย